รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ THE IDOL คนบันดาลใจครับ รายการนี้จะมาขับเคลื่อนความฝันและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน และในสัปดาห์นี้ครับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเรานั้นเป็นนักข่าวที่มีความถนัดในเรื่องของการเล่าเป็นพิเศษครับ เรื่องส่วนใหญ่ที่เขาชอบนำมาเล่านั้นก็เป็นเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเลยครับ แต่ในวันนี้ครับเรื่องที่เขาจะนำมาเล่าให้เราฟังนั้น ไม่ใช่ข่าวแต่อย่างใดครับ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของตัวเขาเองครับว่ากว่า 20 ปีตลอดชีวิตการทำงาน เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราไปชมชีวิตที่น่าสนใจของผู้ชายคนนี้กันครับ กนก รัตน์วงศ์สกุลครับ สนับสนุนโดย Corolla Altis 2.0 ใหม่
ข่าวเนี่ยเรื่องของความแม่นยำความเร็วเนี่ยสำคัญมาก ความว่าเป็นกลางเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับความดีความชั่ว ก็กนกเอียงบ้างอะไรเอียงบ้างก็ถูกแล้วก็เอียง คนเล่าข่าวเนี่ยไม่ใช่คนอ่านข่าวแต่คือการคุยข่าวโดยคนที่มีอารมณ์มีชีวิตจิตใจผมไม่ใช่ต่อไม้นะเว้ย ผมเห็นว่าไอ้นักการเมืองที่มันให้ของลับในสภาเนี่ยมันต้องพามันไปดัดสันดานผมก็ต้องพูดเลยมันเป็นสไตล์ของผมเพราะผมคิดว่าผมพูดกับคุณได้
สวัสดีครับพี่กนกครับ
สวัสดีครับน้องเปิร์ครับ
ครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานนะ
ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่มีคนมาสัมภาษณ์ผม คือพี่กนกเป็นคนสัมภาษณ์ผม
โอ้ใช่
ครั้งแรกในชีวิตเลย
Final Score ใช่ไหมจากหนังเรื่องแรก
ใช่ ใช่ พี่กนกทำอะไรบ้างครับช่วงนี้
ก็6 โมงเช้าถึงประมาณ8 โมง
6 โมง
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า
ครับ
ที่โมเดิร์นไนน์8 โมงครึ่งถึงประมาณ9 โมงครึ่ง
โอ้โห
เก็บตกจากเนชั่นพอ9 โมงครึ่งเสร็จแล้วทีนี้ก็โอเคหายใจหายคอได้แล้วก็จะเริ่มเป็นเวลาของเรานะพอบ่ายแก่ๆก็ต้องรีบกลับมานี่เพราะเรามีรายการตอนเย็นนะเก็บตกจากเนชั่นที่ Nation Channel เนี่ยตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งพอเสร็จตอน2 ทุ่มที่นี่ก็จะไปที่โมเดิร์นไนน์ก็ทำข่าวค้นคนข่าว3 ทุ่มครึ่งจบ4 ทุ่มกว่า
อย่างกลางคืนนี่นอนประมาณกี่โมง
ๆนอนประมาณเที่ยงคืน
แล้วตื่นกี่โมงครับ ตื่นตีสี่สิ
ตื่นตีสี่เศษๆฮะ
โอ้โห
ตีสี่เศษๆตีสี่เศษๆตอนบ่ายๆจะง่วงตอนบ่ายๆเนี่ยโอ้จะต้องฝ่าไปให้ได้เลย
พัก4 ชั่วโมง แล้วมันไม่เพลียครับ อย่างตอนเด็กๆพี่กนกชอบอ่านข่าวป่ะครับ
ชอบอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ชอบดูหน้าบันเทิงหน้าโฆษณาหนังผมไปอ่านที่ร้านกาแฟหน้าปากซอย ไม่ได้รับหนังสือพิมพ์แพงที่บ้านไม่มีเงิน
คุณกนกเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนกรุงเทพฮะเป็นคนแถวยศเสหลังวัดเทพศิรินทร์ผมเรียนที่แรกก็คือสตรีศรีบำรุงโรงเรียนเอกชนนะอยู่แถวยศเสนะแล้วก็ย้ายไปโรงเรียนวัดพระพิเรนที่วรจักรผมไปร้านกาแฟอ่านเนี่ยนี่โรงหนังชั้นหนึ่งเท่านั้นนะคาเท่กรุงเกษมฉายเรื่องสุดรักสุดอาลัยตึ้งกวงหยงแกรน
โอ้นี่สยามลิโดสกาล่า
มีแล้วเห็นไหมลีโดเรื่องนี่ปี19ราคา6สลึง
นี่ยังเก็บไว้อยู่เลยนะฮะ
เก็บชอบเก็บหนังสือพิมพ์เก่าๆโอ้โหเมียเบื่อมากเลยอะ
ทำไมถึงชอบเก็บไว้เพราะมัน
ไม่รู้ดูแล้วมันแบบมีความสุขไงแล้วเราเวลาเราเปิดเจอข่าวปุ๊บโอ้โหข่าวนี้จำได้ใช่ใช่ใช่จำได้เคยนั่งดูที่ร้านกาแฟมารู้สึกว่ามันแบบมีความสุขแต่พอมาปัจจุบันนี้โตแล้วอายุมากแล้วเนี่ยพอมาเจอปุ๊บก็รู้สึกว่าโอ้โหหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มันฝ่ามาได้จนถึงปีนี้เลยเว้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เอาไปเช็ดกระจกกันหมดแล้ว
ไปเป็นถุงกล้วยแขก
ถุงกล้วยแขก
แต่เปิดไม่รู้สึกแปลกใจเลยเฮ้ยโอ้โหเนี่ยอย่างหนังเบนจี้เฮ้ยเบนจี้เราดูอ่ะ โอ้โหอ๋อนี่มันโฆษณานี่โอ้โหหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มันรอดพ้นจากการทำถุงกล้วยแขกมาได้ยังไงเนี่ย มันมาเจอเราได้เว้ยผมจะรู้สึกว่า
ก็เลยเก็บ
ชอบ
การที่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์อย่างนี้แต่เด็กทำให้เรามีความรู้รอบตัวเยอะกว่าเพื่อนไหมในชั้นเรียน
น่า จะแล้วผมจะจำได้เลยการเขียนข่าวคดีอาชญากรรมมันเขียนแบบนี้ศัพท์สำนวนอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงมันไม่เปลี่ยนไปยังไงเนี่ยผมรู้อย่างเช่นมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนคนแล้วคนขับก็หนีไปตามระเบียบอะไรเงี้ยโอ้โหหนีไปตามระเบียบนี่โบราณมากเลย
แล้วถ้าเป็นพี่กนกพี่กนกจะใช้ว่าอะไร
ผมคงจะไม่ใช้หนีไปตามระเบียบอะเพราะมันไม่มีระเบียบอะไรให้มันหนีไปก็หลบหนีไปก็ธรรมดาก็ธรรมดาใช่ไหม
สมัยก่อนที่พี่กนกบอกว่าเวลาอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยชอบอ่านหนังสือพิมพ์ในหน้าบันเทิง
ผมจะดูหน้าบันเทิงก่อนเปิดมาหน้านี้ก่อนเลยหน้าโฆษ
ในหน้าที่มีหนัง
ณาหนัง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหน้าปากซอยบ้านผมมีโรงหนังเฉลิมเขตใช่ไหมคือบ้านผมเนี่ยอยู่หลังวัดเทพแล้วก็เดินไปหน้าปากซอยเลี้ยวมาเนี่ยหน้าปากซอยเนี่ยจะมีโรงหนังเฉลิมเขตโรงหนังสวยมากก็เป็นโรงหนังที่ครอบครัวผมก็จะไปขายหมากฝรั่งก็รู้สึกว่า
ครับ
ชอบไปโรงหนังก็เหมือนว่าโรงหนังเนี่ยมันเป็นสนามเด็กเล่นของเราด้วย
เนี่ยแล้วพี่กนกก็ขายหมากฝรั่งอยู่แถวหน้าโรงหนังนี้
ใช่ครับเนี่ยผมก็จะวิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ยคือเราขายกันหลายคนใช่ไหมเราก็จะแบ่งกันมีเพื่อนบ้านอีก2คนใช่ไหมมีพี่ชายผมเนี่ยเด็กก็จะเห็นว่าเด็กจะเดินขายไปไหนก็เดินขายทั่วไป
มีแอบเข้าไปดูหนังในโรงบ้างไหมครับ
ไม่ได้แอบแต่ว่าดูหนังครั้งแรกเนี่ยก็เอาหมากฝรั่งไปแลกกับตั๋วผีเพราะตอนนั้นเนี่ยไอ้พี่คนนี้เนี่ยขายไม่หมดก็เลยเนี่ยโหนกมึงจะเอาไหมมึงอยากจะดูหนังไหมอยากมึงเอาหมากฝรั่งที่เหลือเนี่ยมาแลกกับกูไหมกูให้มึงใบหนึ่งโอ้โหผมแลกเลย เราเข้าไปดูโหเราตื่นเต้นมากเลยอ่ะมันยิ่งใหญ่มากเลยมันมีม่านมีไฟแอร์เย็นหอมโหแล้วเรารู้สึกยืดอะตอนที่ยื่นตั๋วให้กับน้าคนที่คอยเก็บตั๋วเฮ้ยวันนี้กูดูหนังนะเว้ยและที่สุดนะก็ไม่ทันได้ดูหนังหลับ ผมหลับไปตอนไหนไม่รู้อะผมตื่นมาอีกทีเนี่ยตอนที่หนังมันฉายไปแล้วอะตอนนั้นเป็นฉากคุณเยาวเรศเป็นบ้าแล้วกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดจนแบบเสียงกรี๊ดปลุกผมตื่นอะ ตกใจมากเลยแบบกลับบ้านออกข้างนอกเลยอะ
คุณแม่ว่ามาครับ
โดนแม่ตีซะยับเลยอะ
ข่าวที่อยากดูลองมาจากหน้าบันเทิงคือ
ก็จะไปดูหน้าหนึ่งเลยอย่างอันนี้ก็เป็นสิงหาคม 2519 ก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้ามันก็เกิดเหตุการณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
6 ตุลา 2519 ไงตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสต่อต้านผู้นำอะไรกัน
คิดว่าอย่างประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยครับคนที่อยู่ในสถานการณ์จริงๆณปัจจุบันกับการที่เราลองมาศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยได้ข้อเท็จจริงเหมือนกับสมัยก่อนไหมครับ
ครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นจดหมายเหตุมากกว่าบอกให้เรารู้ว่า เหตุการณ์ใหญ่ๆแบบนี้เกิดขึ้นช่วงเวลาไหนแล้วก็ลักษณะของเหตุการณ์เนื้อหาเหตุการณ์เนี่ยมันเคยเกิดแบบนี้แล้วนะหนังสือพิมพ์เนี่ยมันคือจดหมายเหตุเลย
อย่างนี้ป่ะ ไดอารี่ประเทศ
ใช่ถูกต้องเลยไดอารี่ของประเทศเราเลย ตอนนั้นจัดอยู่ 97.5 ทีวีช่องหนึ่งเนี่ยออกข่าวว่าท่านพุทธทาสมรณภาพแล้วโอ้โหวิญญาณนักข่าวพูดเลยปรากฏว่าพอพูดจบโอ้โหโทรศัพท์มาเต็มเลยไม่ได้มาชมนะมาด่า